อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบพร้อมกันสักครั้งกราบ ก็ขอเจริญพร ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน จำนวนประมาณ 20 คน 20 กว่า เข้ามา ศึกษาเรียนรู้ที่พระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกแห่งนี้ พระอุโบสถ เรียบง่าย ไม่หรูหรา ไม่ฟู่ฟ้า ไม่มีอะไรเลยมีแต่โบสถ์ ไม่มีอะไรเลยมีแต่โบสถ์ก็แค่นี้แหละ แต่ใช้งานได้เหมือนกันไหม เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกัน สวดมนต์ได้ ไหว้พระได้นั่งสมาธิได้เดินจงกรมได้บวชพระได้บวชเณรได้ เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย ต่างกันตรงที่ไม่หรูหรา ไม่ประดับตกแต่ง ก็ด้วยพระราชดำริของพระบรมชนกาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรง ต้องการประสงค์ให้ สร้างแบบประหยัดเรียบง่ายพอเพียงสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่เห่อเหิมไม่ ทำอะไรใหญ่โตจนเกินขอบเขตเพราะวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนี้ ได้รับ พระราชดำริจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้ก่อสร้างเป็นวัดเล็กๆเพื่อ เป็นศูนย์รวมหล่อหลอมจิตใจเผยแผ่พระพุทธศาสนา และให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ประพฤติธรรมศึกษาธรรมะควบคู่กับโรงเรียน ซึ่ง คำหนึ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วคือบวร สามคำ ที่ตรงไหนสถานที่แห่งไหนเขาก็สอนก็แนะก็นำคำว่าบวร ศูนย์3ราชการหรือหน่วยงาน3หน่วยงานปรองดองสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกัน บอคือบ้านคือเยาวชนคือชุมชนคือคนในละแวกนี้และที่ห่างไกล ไม่ได้จำกัดนะบอกว่าละแวกนี้จำกัด ละแวกนี้คนอื่นที่ไกลมาใหม่ไม่จำกัดมาได้หมด ต่างประเทศก็ยังมาในประเทศก็ยังมา นอกประเทศก็ยังมาคือบ้านคือชุมชนคือประชาชนคือพุทธศาสนิกชน สามารถมาได้คือบ้าน มีคำหนึ่งนะแต่นี่เป็นคำก็เรียกว่าคำลับๆนิดหนึ่ง <laughs> คำลับๆนิดหนึ่งคำว่าบ้านคือชุมชนคือชาวบ้านมาทำบุญ คำลับๆอยู่หน่อยเดียวแต่ก็ไม่ได้ปิดบังเขาบอกว่า วัดพระรามเก้าเป็นวัดของไฮโซเขาบอก <laughs> บอกเลยว่าลับๆ แค่เคยได้ยินมา <laughs> แค่เคยได้ยินมา วัดพระรามเก้าเป็นวัดของไฮโซไม่อยากไปเพราะมีแต่ไฮโซเข้ามาทำบุญ แล้วเข้ามาเห็นไหมไฮโซ มีหมด มีหมด โลโซมีไหม มีหมด <laughs> โลโซก็มีใช่ไหม โลโซก็มีไม่ได้ปิดกั้นโอ้เป็นของไฮโซโลโซเข้าไม่ได้ได้ นี่คือบ้านคือบอตัวแรก คือศูนย์รวมของประชาชนพุทธศาสนิกชน นักเรียน ชุมชนเยาวชนชาวบ้านเข้ามาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมถวายสังฆทานทุกวัน ถวายสังฆทาน บางทีรับจนเหนื่อยมีอยู่วันหนึ่ง พระรับแล้วก็พระก็ไปธุระไปกิจลงมาถึงมองดูเจ้าอาวาสหลวงพ่อพระพรหม นั่งรับสังฆทานอยู่ ขนาดป่วยนะหลวงพ่อลงมารับเอง ก็เพราะมีคนเข้าออกอยู่ตลอดนะคือบ้านคือศูนย์รวมเนี่ย เพิ่นท่านจะออกมาเอ็กซ์ไซส์ไงแล้วไม่มีพระนั่งรับสังฆทานพระท่านไปกิจไปธุระ ไม่มีใครมารับท่านมาเจอเข้าพอดีคงไม่มีพระท่านก็นั่งรับเองเลย เนี่ย ความเมตตาขนาดไหนอ่ะเจ้าอาวาสท่านพระพรหมนะ ชั้นพรหมแล้วนะไม่ใช่พรหมนี้นะ <laughs> พรหมนี้มันต่ำนะพรหมสูงนะ พรหมนี้อยู่พื้นแต่พรหมของหลวงพ่อเราชั้นสูง คือศูนย์รวมของชาวบ้านคือบอตัวแรกที่ เป็นศูนย์รวมบวก็คือวัดที่เรารู้อยู่แล้ว วัดทีนี้วัดพระรามเก้าเริ่มปรับปรุงพื้นที่ก่อสร้างตั้งแต่ปี39มาจนถึง40มีพระมาอยู่จำพรรษา 40 ก็ 5 องค์มาจากวัดบวรนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าวัดพระรามเก้าเหมือนสาขาก็ได้ สาขาวัดบวรนิเวศก็ได้เพราะเจ้าวาดพระพรหมที่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือหลวงพ่อเรานั่นแหละก็มาจากวัดบวร นะแต่เจ้าคุณราชมาจากวัดบวรแต่เจ้าคุณเทพมาจากวัดบวร5 รูป ก็มีการอยู่จำพรรษาพัฒนาปรับปรุงวัดพระรามเก้ามาเรื่อยๆจนมาถึง สร้างพระอุโบสถพื้นที่ของวัดมี8 ไร่เศษๆ8 ไร่กว่าๆถวายพื้นที่โดยคุณยายจวงจันทร์สิงหเสนี ผู้ถวายที่ให้แก่วัด8 ไร่เศษๆซึ่งก็มีควบคู่กันกับโรงเรียนด้วยแต่เป็นตัวรอตัวสุดท้ายคือโรงเรียน เมื่อพัฒนาก่อสร้างก็มี พระอุโบสถมีศาลามีหอระฆังมีกุฏิแค่5 หลัง นะแรกๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เมื่อพัฒนามาแล้วคนก็เริ่มเยอะขึ้นพระก็เริ่มเยอะขึ้นจาก5 องค์เป็น10 องค์เป็น20 องค์จนถึงปัจจุบันนี้มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา32 รูปสามเณร3 รูป รวมเป็น35 รูปที่อยู่จำพรรษาณพรรษาการนี้ ปีนี้พระ32ก็30กับก็คือกำลังดีกำลังเยอะ เพราะปกติก็อยู่ประมาณ7 25 26 ช่วงโควิดนั่นแหละลดหน่อยประมาณเนี้ยโควิดปีที่ติดโควิดอยู่ประมาณ25 26 27พอเดี๋ยวนี้โควิดเริ่มเบาแล้วก็เลยขึ้นมาเป็น30กว่าในปีนี้ก็ถือว่าขึ้นมานิดนึง เณรก็เพิ่มมา3 รูปที่จำพรรษาที่ตรงฝั่งตรงนั้นก็คือเณรในวัดเราเนี่ยแหละ คือส่วนที่เป็นวัดคือวัดพระรามเก้านอกจากนั้นอีกมีผู้คนเข้ามาเยอะมีพระอยู่จำพรรษาเยอะ แต่สถานที่ก็ดังที่เราเห็นนี่แหละไม่มีสิ่งปลูกสร้างก่อสร้างอะไรที่ใหญ่โตมโหฬารแต่ทรงก่อสร้างแบบเรียบง่ายเน้น สี ขาว นะเน้นสีขาวเข้ามายังวัดพระรามเก้ามองเห็นแต่สีขาวศาลาก็สีขาวพระอุโบสถก็สีขาวหอระฆังก็สีขาว ปกติเราเข้าวัดใดวัดหนึ่งจะต้องเจอสีทองเหลืองอลาม ใช่ไหมสัญลักษณ์ของวัดเข้าไปหลังคาแหลมๆสูงๆมีช่อฟ้ามีใบละกาสีเหลืองสีทองอลามแต่เข้ามายังวัดพระรามเก้าสีขาวบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ผ่องใส คือสีขาว นอกจากนั้นภายในวัดก็เน้นความร่มรื่นด้วยต้นไม้ มองเห็นว่ามีต้นไม้ร่มรื่นหลวงพ่อเราพระพรหมที่ว่าท่านรักต้นไม้ท่านชอบความธรรมชาติธรรมะเนเจอร์ธรรมชาติอันเดียวกัน ความเป็นธรรมชาติก็บ่งบอกถึงความอยู่อันเป็นมีธรรมะอยู่ในใจจึงเรียกว่าธรรมชาติ เน้นความสงบเน้นความสะอาดเรียบง่ายนี่คือส่วนที่เป็นวัด มาส่วนที่เป็นรอคำว่ารอคือโรงเรียนหรือหน่วยงานราชการ ที่ทั้งสามหน่วยประสานร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันคือโรงเรียนที่อยู่ใกล้วัดพระรามเก้ามาพิสด ก็จะส่งพระส่ง บุคคลส่งอะไรไปอบรมสั่งสอนแนะนำนักเรียนให้เรียนรู้วิชาพุทธประวัติวิชาธรรมะวิชาเบญจศีลวิชาเบญจธรรม ให้นักเรียนได้รับได้รู้ได้เข้าใจได้ศึกษานอกจากนั้นหน่วยงานราชการต่างๆเช่นเขตห้วยขวางเป็นต้นที่เราได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอยู่กิจกรรมของวัดมีเยอะมีมากไม่ว่าจะเป็นวันมาฆะอาสาฬหวิสาขะ12 สิงหาหรือ5 ธันวาหรือ28 กรกฎาคมมีอยู่ตลอดเมื่อมีงานกิจกรรมต่างๆหน่วยงานราชการก็จะร่วมแรงร่วมมือร่วมใจประสานกันอยู่ตลอดไม่ได้ขาดนี้จึงเรียกว่าวัดพระรามเก้าเป็นศูนย์รวมของบ คือบ้าน คือชาวบ้านคือชุมชน ว ก็คือวัดก็คือวัดพระรามเก้า รอคือโรงเรียนหรือหน่วยงานราชการต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เพื่อฝึกเพื่อหัดเพื่อปฏิบัติ เข้ามายังสถานที่แห่งนี้หรือแห่งไหนก็ตาม สถานที่ย่อม บอกให้เห็นถึงความเป็น สัปปายะ ความเป็นสัปปายะเอื้อ เหมาะหนุน ส่งเสริมต่อการประพฤติธรรม ต่อการปฏิบัติธรรมสิ่งที่แห่งไหนไม่สัปปายะก็ไม่เหมาะก็ไม่เอื้อ ไม่ส่งเสริม เพราะนั้นความเป็นสัปปายะคือสงบ คือเหมาะ คือควรคือดี ส่งเสริมเข้ามารู้สึกกลิ่นเหม็นคลุ้งเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมอย่างนี้ นั่นแหละเรียกว่าไม่สัปปายะ ไม่เหมาะ ไม่เอื้อ ไม่ส่งเสริมต่อการประพฤติต่อการปฏิบัติธรรมเราก็จะรู้จะเห็นอยู่แล้วทำไม ครูบาอาจารย์ ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ส่วนมากจึงอยู่ตามป่าอยู่ตามเขาภูเขาถ้ำต่างๆก็ด้วยเหตุผลดังกล่าวคือสัปปายะคือเหมาะคือควร เมื่อสถานที่มันสัปปายะมันเหมาะมันก็ชวนแหละ ชวนให้อะไรเดินจงกรม นั่งสมาธิ ภาวนาปฏิบัติธรรมเพื่อขัด เราเคยได้ยินอยู่คำหนึ่งว่าธุดงค์ธุดงค์ ธุดงค์ คำว่าธุดงค์แปลว่า ข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส เผอิญเราไปเรียกพระที่เห็นท่านเดินไปตามป่า ตามเขาแบกกดสะพายบาตรถือกระติกน้ำเดินป่าเดินเขาเรียกว่าเป็นพระธุดงค์ก็ด้วยเพราะ ท่านสามารถ ทำ รักษา ปฏิบัติธุดงค์ได้เยอะมากกว่าพระที่อยู่ในวัด พระที่อยู่ในวัดท่านก็ได้แต่ไม่ครบธุดงค์ทั้งหมดที่ว่าข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสทั้งหมดมี13ข้อ พระที่ท่านเดินไปตามป่าตามเขาแบกกดสะพายบาตรท่านรักษาได้เยอะกว่า เช่นฉันมื้อเดียวเป็นต้น ฉันมื้อเดียวเป็นต้น วัดพระรามเก้าฉันมื้อเดียวไม่มี <laughs> สองมื้อเป็นหลักมือสามไม่มีนะ <laughs> มือสามมีแค่สองมื้อเป็นหลัก ก็เพราะอะไรก็เพราะ ส่งเสริม ไม่ขัดศรัทธาต่อศรัทธาญาติโยมแต่ท่านไปอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ย มื้อเดียวอิ่มแล้ว อยู่ได้แล้ว มื้อสองไม่ต้องเพราะอะไรอย่าว่าแต่ ท่านอยากฉันเลยบางทีท่านอยากฉันก็ยังหาฉันยาก เพราะไปอยู่อย่างนั้นน่ะ หาใครมาใส่บาตร มื้อเดียวอิ่มแล้วก็พอเพียงแล้ว มาหามื้อสองต้องหาญาติหาโยมมาถวายมื้อเพลบางทีมันก็ลำบากนะชาวไร่ชาวป่าชาวเขาใช่ไหม ของเขาก็ลำบากลำบนต่อชีวิตเขาอยู่แล้วยังจะต้องสรรหาจัดหาภัตตาหารข้าวหวานมาถวายพระอีก เคยมีคำถามอยู่ข้อหนึ่งว่า ทำไม พระถึงไม่ฉันมื้อเย็นหรือไม่ฉันอาหารเยอะหรือไม่ฉันเพลหรือฉันแค่มื้อเดียวคำตอบคล้ายๆกันนี่แหละ คำตอบคล้ายๆกันเลย ร่างกายของเราเป็น automatic auto ตลอดเลยเพราะเคยฉันมื้อเดียวจบแล้วไม่มีมื้อเพลก็อยู่ได้ เมื่อร่างกายมัน auto แล้ว เมื่อร่างกายมันรับแค่นั้นแล้วกินอิ่มพอดีแล้ว แต่เมื่อเคยอยู่สองมื้อก็ค่อยๆลดให้เหลือมื้อเดียวแต่มื้อสามก็เหมือนเดิมเมื่อไม่ฉันแล้วไม่รับแล้ว น้ำย่อยก็ไม่ออกมา ไม่สั่งออกมาก็ไม่เกิดอาการหิวแต่อย่างที่ว่าต้องค่อยๆปรับค่อยเปลี่ยน จากมื้อสองมื้อเป็นหนึ่งมื้อก็อยู่ได้ อาตมาเคยพรรษาหนึ่งพรรษาสองเคยอดก็ยังอยู่ได้เลยเคยลองเฉยๆด้วยอยากศึกษาปฏิบัติในธุดงค์อย่างว่าข้อหนึ่งฉันมื้อเดียว เป็นธุดงค์หนึ่งข้อเดินบิณฑบาตเป็นธุดงค์หนึ่งข้อเดินบิณฑบาตเป็นตามแถวเป็นธุดงค์เป็นหนึ่งข้ออยู่ป่าอยู่เขาเป็นธุดงค์หนึ่งข้อนั้นพระที่ท่านเดินไปตามป่าตามเขาตามแถวตามต่างๆท่านจึงสามารถรักษาธุดงควัตรได้เยอะได้มากเราจึงไปเรียกว่าเป็นพระธุดงค์ เพราะฉะนั้นอยู่ในวัดพระรามเก้าก็สามารถเป็นธุดงค์ได้เช่นเดินบิณฑบาตทุกวันนี้ก็เป็นธุดงค์ได้หนึ่งข้อแต่มันน้อย ไม่เยอะเหมือนดังกล่าวแล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายความสัปปายะความสงบความวิเวก ความวิเวก ย่อมเอื้อย่อมเหมาะย่อมหนุนต่อการปฏิบัติธรรมหลักธรรมะท่านก็เลยกล่าวว่าวิเวกสามอันประกอบไปด้วยกาย วิเวกอุปธิวิเวกและจิตวิเวก จิตวิเวกสามอย่าง ที่จะก่อจะเอื้อต่อการประพฤติต่อการปฏิบัติธรรมกายวิเวกคือกายของเราพร้อม ไม่เจ็บไม่เหนื่อยไม่อ่อนไม่ล้าไม่เมื่อยจนเกินไปพอดีเหมาะก็ย่อมเอื้อต่อการปฏิบัติต่อการนั่งสมาธิภาวนา จึงเรียกว่ากายวิเวกอาตมาเคยนะเคยยังตั้งแต่ก่อนพรรษาแรกๆก็ศึกษาธรรมะเยอะเห็นครูบาอาจารย์เจ็บป่วยเป็นไข้แล้วให้รีบเร่งขวนขวายนะไอ้เราพอเป็นไข้หน่อยก็รีบเร่งขวนขวายเหมือนกันแต่สุดท้ายทำไม่ได้ สู้พิษไข้ไม่ได้ สู้พิษไข้ไม่ได้ล้าไปหมดเลยเนี่ยแหละที่เรียกว่ากายวิเวกคือกายเราไม่พร้อมมันไม่เอื้อแต่ถ้ากายเราพร้อมกายวิเวกพร้อม จิตตวิเวกคือจิตคือความนึกความคิดความปรุงแต่งของเราในรักษา ประคับประคอง อย่าให้จิตของเราไปนึกไปปรุงไปแต่งไร้สาระเหลวไหลฟุ้งซ่านปรุงแต่งคือไร้สาระคือเหลวไหล คือไร้ความหมายคิดสเปะคิดสปะเรื่อยๆนั่นแหละจึงเรียกฟุ้งซ่านที่เราปรุงแต่งแต่ถ้าจิตเป็นวิปัสสนายกสัจจะยกธรรมะขึ้นมานึกคิดพิจารณากลายเป็นวิปัสสนา ไม่ใช่ปรุงแต่ง ปรุงแต่งคือนึกสเปะสปะเหลวไหลไร้สาระไปเรื่อยนะเป็นปรุงแต่ง จิตวิเวกอุปธิวิเวกอุปธิคือกิเลส คือกิเลสนะทุกคนมีหมดบ่อแห่งกิเลสราคะ โทสะโมหะตัวต้นสามตัวนี่แหละถ้าอุปธิคือกิเลสมันวิเวก คือมันสงบ คือมันหยุดคือมันไม่ฟุ้งมันดีมันเอื้อส่งเสริมต่อการ ปฏิบัติธรรม คือมันไม่ฟุ้งแต่ใครสามารถขจัดได้เลยยิ่งดี ขจัดราคะ ขจัดโทสะ ขจัดโมหะออกไปเลยนั่นแหละคือดีที่สุดแต่สามารถหยุดไม่ให้ฟุ้งก็ดีในระดับหนึ่งไม่ใช่ดีจริง คือไม่ฟุ้งขึ้นมาในขณะที่เรานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปเนี่ย มันฟุ้งมันปรุงมันนึกมันขึ้นมาพยายามกดพยายามข่ม พยายามอย่าให้มันปรุงขึ้นมาเพราะตัวราคะโทสะโมหะสิ่งเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเครื่อง กั้น ไม่ให้ จิต ของเราสงบ ไม่ให้สมาธิตั้งมั่น เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เราเข้าใจใน ความเป็นสถานที่ความเป็นสัพพยะอย่างเช่นวัดพระรามเก้าในพระอุโบสถของเราที่กำลังนั่งอยู่นี้เป็นต้น หรือรูปร่างกายของเราที่ด้วยความเป็นวิเวกไม่ว่ากายของเราวิเวกคือสงบคือพร้อม จิต ของเราวิเวกคือจิตของเราไม่ฟุ้งซ่าน อุปธิ วิเวกคือกิเลสที่มันมีอยู่แล้วทุกคนแหละ กิเลสมันมีหมดใครจะ ยับยั้ง ใครจะถ่ายถอนได้ก็อยู่ที่การฝึกการหัดการปฏิบัติครูบาอาจารย์ยิ่งส่งเสริมแนะนำคำสอนว่า ฝึกมาก ได้มาก ฝึกน้อยได้น้อย ปฏิบัติมากได้มากปฏิบัติน้อยได้น้อย ไม่ปฏิบัติเลยก็ไม่ได้เลย คือไม่มีโอกาสเลยถ้าไม่ปฏิบัติเลยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายโอกาสที่วันนี้เราท่านทั้งหลายพร้อมเพียงใจกันมายังพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกดังที่เห็นมีพระประธานพระพุทธ กาญจนะธรรมสถิตที่เป็นองค์พระประธานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ย่อมยังจิตใจของเราให้หนักแน่นให้ตั้งมั่นให้อบอุ่นเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสดังนี้แล้วอาตมาภาพเองก็ขออนุโมทนาสาธุ ปิติและยินดีแก่ทุกท่านทุกคนก็สุดท้าย ขออำนวยอวยพรอ้างเอาอำนาจของคุณพระพุทธเจ้า อำนาจของคุณพระธรรมคำสั่งสอนอำนาจคุณพระสงฆ์สาวกทั้งหลายทั้งปวง ปกป้องคุ้มครองให้ศรัทธาสาธุชนผู้ประพฤติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกคนขอจงมีแต่ความสุข ความเจริญตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเหตุที่มีกิจ <laughs> มันก็แบบนี้ละศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเหมือนที่บอกเมื่อกี้แหละบวรมันนี่นะมันเยอะกิจศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์มีนัดไว้ 9:30 นนะ ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคน
เดี๋ยวโยมขอถวายสังฆทาน
มาเลย
โยมผู้ชาย
สาธุ สาธุ รับพรนิด อภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต โมทนาสาธุทุกท่าน
เดี๋ยวกราบพระอาจารย์ค่ะ กราบ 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 กราบขอบพระคุณ
เนี่ยมีวัยรุ่นด้วย
พร้อมนะคะ3 2ยิ้มค่ะ3 2ยิ้มค่ะถอดหน้ากากค่ะแล้วก็พนมมือด้วยค่ะ พร้อมนะคะ3 2ขออีกภาพนะคะ โอเคค่ะหันหลังกลับกราบพระอาจารย์ค่ะ
สาธุ
เสร็จแล้วพระอาจารย์ต้องรีบไปแล้วเสร็จแล้วก็
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์
สาธุสาธุ
เปิดพานให้พระอาจารย์ออกด้วยค่ะ
มีวันนี้ครับเดี๋ยวนะธรรมจิต
เดี๋ยวเป๋าไป
เอาไปให้ที่กุฏิ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ